Passion อะมันไม่ได้มีทุกวันหรอก เราปั่นมา แปด ปี มันมีวันที่เราขี้เกียจ วันที่เรารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่าออกมาปั่นทำไมวะ นอนบ้างก็ได้มั้ง แต่สุดท้ายแล้วอะตอนที่เราเริ่มปั่นจักรยานทำไมเราถึงเลือกปั่น ค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟต์นะคะ หรือว่าที่เรียกๆกันก็คือ Muzcali
ปั่นจักรยานมากี่ปีแล้วพี่กิฟ
นับนับก็น่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะนานมาก
เจ็ดถึงแปดปีนะ วันนี้เรามีรถของพี่กิฟนะจริงๆเป็นรถคันหนึ่งที่แม่งพิเศษมากคือผมอยากให้พี่กิฟอะเล่าเรื่องราวของรถคันนี้ก่อนเอาเอาเป็นรถก่อนยี่ห้อรุ่นอะไรพี่กิฟ
เป็น S-Works Specialized ค่ะ Aethos เป็นรุ่นที่เบาที่สุดในน่าจะในตลาดตอนนี้เลยแหละใช่
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เป็นรถที่ทุกแบบทุกคนใฝ่ฝัน
อยากรู้แล้วว่า feeling อะเรื่องของ body ก่อนมันเป็นลักษณะยังไงบ้างพี่กิฟที่พี่กิฟพอจับความรู้สึกได้
จริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบจักรยานคันนี้มันเป็นจักรยานที่เราอยากออกไปปั่นทุกวัน
อืม
มันไม่รู้สึกว่าเราอยากปั่นเร็ว หรือเราแบบอยากจะแข่งขันเลย เวลาปั่นอยู่คันนี้คือเหมือน คือเหมือนความรู้สึกตั้งแต่คล่อมจักรยานเลยมันเหมือนว่าอยากปั่นไปไหนก็ได้ ปั่นทั้งวัน
อืม
จะแบบขึ้นเขาหรือจะลาบหรือจะไปไหนอ่ะคือมันให้ความรู้สึกอิสระใช่
อืม คือได้หมด เออ
รถมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นจริง
สีเนี้ยจะเห็นว่ามันไม่มีใครเหมือนแน่นอนมันคือเฟรมเดียวไปพี่กิฟในในโลก
ๆ ใช่
คือเฟรมเดียวอันนี้คือ
เป็นโปรเจกต์ของ Specialized ค่ะที่ทำกับ
อืม
Muzcali แล้วก็น้องน้ำค่ะ
อ่า
อัญชลีเป็น
อ่า
artist ผู้ออกแบบคันนี้
อืม
คือน้องก็พยายามจะใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปในเฟรม ตั้งแต่สี ตั้งแต่ลายเรื่องราวทุกอย่างที่อยู่ในเฟรม อยากให้จักรยานคันนี้เป็น representative ของผู้หญิงหรือใครก็ได้ที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนออกมาปั่นจักรยาน
อื ม
เออถ้าดูถ้าดูลายที่เฟรมนะ
เออเออเออ
มันจะมีมันเหมือนแบบเคลื่อนไหวอิสระ แล้วมันทำให้เหมือนเราเรารู้สึกว่าอยากให้จักรยานคันนี้เป็นแรงบันดาลใจหลายๆคนให้ออกมาปั่นจักรยาน
อืมเหมือนเป็น passion ให้ผู้หญิงหลายๆคนนะที่อยากจะมาปั่นจักรยานอยากเล่นกีฬามีอะไรอยากจะบอกไหมสำหรับคนที่จะหมด
ใช่
passion อย่างเงี้ยพี่กิฟ
จริงๆเราว่า passion อ่ะมันไม่ได้มีทุกวันหรอก เราปั่นมา แปด ปี มันมีวันที่เราขี้เกียจ วันที่เรารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่าออกมาปั่นทำไมวะ นอนบ้างก็ได้มั้ง แต่สุดท้ายแล้วอะเราก็จะกลับมาหันหันมาหาความสุขจริงๆว่าแบบจริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มปั่นจักรยานทำไมเราถึงเลือกปั่น แล้วความรู้สึกแรกบนจักรยานของเราอ่ะมันคือมันคือความรู้สึกแบบไหน
อืม ยังไงอ่าเออ
เราก็มีนะ สมมติว่าไม่ใช่สมมติอะที่ผ่านมาเราปั่นมาใช่ป่ะทั้งหมด เจ็ดแปด ปีเนี่ย
อืม
มันจะมีปีที่เราซ้อมหนักมากๆเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องทำคือออกไปซ้อม
อืม
พอมันเป็นคำว่าต้องแล้วอะมันเริ่มไม่มีความสุข
อืม อ๋อ
นึกออกไหมมันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบว่าเราต้องถูกถูกสั่งบังคับให้ทำ
บังคับละ เออ
พอถึงจุดนั้นเราจะเริ่มถอยกลับมามองทุกครั้งเลยนะ มันจะเป็นลูปอย่างนี้ทุกครั้งเราจะถอยกลับมามองว่าเฮ้ยเราปั่นจักรยานเพราะเรามีความสุขนี่หว่า
อืม
เราไม่ได้ต้องแบบว่าต้องซ้อมแรงเพื่อไปแบบเพื่อไปบอกทั้งโลกว่าเฮ้ย
อืม
Muzcali มันแข็งแรงว่ะอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม อืม
ทีนี้พอเราถอยกลับมาปุ๊บเรากลับมาปั่นแบบมีความสุขเออมันก็แบบสบายใจได้ขึ้นแป๊บนึงมันก็ happy แล้วพอ
happy ละ happy ละ
happy ปุ๊บมันจะกลับไป loop เดิมเว้ยคือเราก็จะถามตัวเองว่า ปั่นเรื่อยๆ ปั่นชิลๆไม่เบื่อเหรอวะ ไปแข่งบ้างไหม
อืม เออ
หรือหา challenge ให้ตัวเองบ้างไหมเอาละทีนี้เราก็จะกลับไป loop ที่เราจะแบบเข้าสู่โหมดแข่งขันแล้วก็จะกลับมาซ้อมอีกพอซ้อมก็จะกลับไปเป็นแบบนี้พูดง่ายๆคือ
อยากแข่งละ อ๋อ
passion มันหมดกันทุกวัน เราแค่หาจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำแบบนี้เรามีความสุขตอนไหนเราเบื่อใช่หาจุดที่พอดีแล้วแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับมันทุกวันอะไรประมาณ
มันพอดีเออ อืม